ครับท่านผู้ชมครับฉากต่อจากนี้ไป ย้อนมากลางพระมหาสมุทร มีเมืองเมืองหนึ่ง ลอยอยู่กลางพระมหาสมุทรครับท่านผู้ชม นั่นก็คือเมืองกรุงพระนครลงกา มีปู่ยักษ์ใจโหดนามว่ามหาราชท้าวทศกัณฐ์ วันนี้มอบหน้าที่ให้กับพี่ชายนิสัยดีครับชาติตะวันทวีสิน กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่ให้กับดารานักแสดงครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ไทย ราธนาโซ สุนิวงศ์ ยักษ์เสด็จออกสำราญองค์เนื้ออา ทองไพย มน เฮ้ย เสนา เข้าเฝ้า พระ มูล องค์เท้า ลาพนาโซ ทางปรึกษา สงคราม เฮ้ย คอยวาสิบนิ้ว ขอ มันพนา เจ้าภาพเจ้าขายักษ์มาขอวอนไว้ แม่คุณเอ๋ย มหาลิวงศ์ องค์ทศกัณฐ์ กรมพานผลพัดขับตั้งร่างกาย ยักษ์อยู่ ลงกา ราชฐาน เหล่าพงวายักษ์ก็มีมากมาย อยู่กับมัท แม่โสภา ฟังเจ้าลงกาหนีมาโม่ใส โอ้โหว่าอย่างไรน้อง
ที่ฟังคำภาษา มี ให้ฟังคำภาษา มี มุนโทเทวีให้ทุกใจ
ทุกใจเรื่องอะไรก็มันพอ
ว่าพอสีดาผมยอง ที่จอมองรักพาเอาไว้ จึงเกิดสงครามตามมาติด ตามประชิดติดเวียงไทย อ๋อย ถวายบังคมนะคะเสด็จพี่
เจริญสุขเถิดทั้งเจ้ามณโฑอัครราชินีพร้อมทั้งเจ้ามโหระพร อำมาตย์ฝ่ายซ้ายผู้มาไทยฆ่าท้าวทศกัณฐ์ ในนามแห่งข้าพเจ้าท้าวทศกัณฐ์กษัตริย์ผู้มีสิทธิ์พระพักตร์ยี่สิบพระหัตถ์นับตั้งแต่ทศกัณฐ์ผู้นี้ลักพานางสีดามาไว้ภายในกรุงลงกามณโฑเจ้าเอ๋ย
เพคะ
ศึกสงครามไม่ได้ว่างเว้นแต่ละวันวันนี้พี่จะใช้ให้สุรสารมุ่งหน้าออกสู่อาณาเขตไม่รู้ว่าจะเป็นไปร้อยดีอย่างไรบ้างน้อง
เป็นไงล่ะเพคะเสด็จพี่
ขณะนี้เองครับ
ศึกสงครามที่เกิดใน
สุรสาร
เมืองเป็นโลก
เดินทางมาด้วยความเจ็บปวด
ทำไมเจ้าพี่
ในการโดนองค์พระรามนั้นสักหน้าขึ้นเฝ้ามหาราชท้าวทศกัณฐ์
ก็หม่อมฉันสุรสารขอถวายบังคมทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดเจ้าสุรสาร
พระเจ้าค่ะ
ข้ามีบัญชาให้เจ้าวิ่งหน้าออกสู่อาณาเขตภายในนครลงกาได้ความว่าอย่างไรบ้างเร่งแจ้งแถลงข้ามา
ขอเดชะได้ทรงโปรดอาญาโทษมิพ้นเกล้าก็หม่อมฉันสุรสารออกไปตัวอาณาเขตในระหว่างทางไปเจอหนุมานทหารเอกของพระรามสู้กันไปสู้กันมา ก็หม่อมฉันสู้ไม่ได้ เลยถูกจับตัวไปให้พระรามเพื่อเป็นนายของมันพระเจ้าค่ะ
ถูกจับตัว
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
นี่จะหนีรอดมาด้วยความอัปยศอดสูใจ อยากจะรู้ว่าพระรามมันมีอะไรฝากเจ้ามาหรือไม่
พระรามมันให้ก้าฉันเป็นราชทูตนำสารมาถวายกับพระองค์พระเจ้าค่ะ
เป็นราชทูตนำสารมา
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เล่นนำสารไม่ฆ่าตัวตัวสาร
สารของพระรามอยู่บนใบหน้าของก้าผมฉันนี่พระเจ้าค่ะ
มา
ถึงท่านท้าวทศกัณฐ์ ข้าพเจ้าฝากเป็นพระราชทาน มาบนใบหน้าของทหารของท่าน ขอคืนส่งองควดีธิดา ภายในเจ็ดวัน แม้เจ็ดวันท่านไม่ส่ง องควดีธิดาอัคชายาของข้าพเจ้า สู่อ้อมกอดแล้วแล้วก็ ข้าพเจ้าจะนำกำลังกองทัพ จะฆ่า ไม่ให้เหลือสักตนเดียว ถ้าหากว่าท่านเก่งจริง มาสู้กับข้าพเจ้าณกลางสนามรบ ถ้าหากว่าท่านไม่มา แสดงว่าท่านเป็นกษัตริย์หน้าตัวเมีย
พระใจยินก่อนพระยาค่ะ สร้างความอัปยศสูใจให้ข้าอีกนัก โทษไว้ชีวิตด้วยพระยาค่ะ โทษมึงถึงประหารชีวิตทีเดียว คราวนี้กูจะยกโทษให้มึงแต่มึงอย่าอยู่ช้าสั่งจัดกองทัพเป็นการด่วน มันนี้กองทัพพร้อมแล้วชอบพระองค์ท่านทรงได้แล้วพระยาค่ะ มันโผน้อง
พระเจ้าพี่
พี่จะนำทัพออกไป พบกับศัตรู
ลอยชัย
หมอทอง
ให้พ
พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน พระรามหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีข้าอีกนัก
ลอยชัย ให้พร ที่พี่ถาวรวัฒนา ห่วงและห่วงในดวงใจ ขอให้มีชัยกลับมาหา ทูลลานะคะเสด็จพี่
ลาอ่อนมันท้อไปว่าเมียรัก จอพระยะจะเคลื่อนโยธา ลูกจากบางรักพัชวาน ให้ทศกัณฐ์ไม่ได้อยู่ช้า แววข่าวเขารู้หมู่ข้าศึกห่านหึกล้อมเมืองเป็นเรื่องหนักมาตัดสั่งพหลพลระยะคึกคักรีบร้อนห้อยอาวุธครบ จะยกทัพพิชิตติดเป้าไม้ วิ่งลอยกระเด็นให้เป็นกบมาตัดสั่งพหลพลละลบเอ้าพอพบทัพรีบไปรับมือ
อ้าวเฮ้ ขอถ ชมครับ ด้วยความแข็งอกแข็งใจของมหาราชท้าวทศกัณฐ์ โดยการเชื้อ เชิญและท้าทาย ต่อองค์พระเดชพระราม มหาราชทศกัณฐ์ไม่อาจจะอยู่ช้า จึงจัดไพร่พล พลยักษ์ หมายใจที่จะต่อกรกับสองมนุษย์ลักลามพร้อมวานอน ท่านกำลังให้เกียรติรับชมรับฟังจากพวกเราทีมงานโขนสดโล่พระราชทานโขนสดทองย้อยลูกหัวไผ่ ในตอนศึกทศกัณฐ์ยกรบ ท่านผู้ชมครับเมื่อทัพต่อทัพ มา ประจบกัน จึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ระหว่างกองทัพ สองมนุษย์ลักลามและกองทัพของมหาราชท้าวทศกัณฐ์พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ เอา เล่ ต่อขอบคุณครับสำหรับน้ำดื่มนะครับให้กับโขนครับให้กับพระคุณนะครับ
หน้าประสบพบใคร โอ้ย อยู่เบื้องหน้าโอ้ย เจรจา ฝ่าไฟ โอ้ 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 บัดดลเอ้ ย ตัวข้า
เมื่อนั้นองค์พระราม องค์พระรามไม่ยาม ใจ ปราใจ ปราใจ บอกเล่าเออเออ เป็นคราวครั้ง
หยุดกองทัพไว้ก่อน ฟังบัญชาแห่งข้ามหาราชทศกัณฐ์ ผู้เป็นเจ้าจอมจาตุรงค์แห่งกองทัพ
แปลกใจนัก ยืนสง่า ดังขุนเขา อันทรงเกียรติยศ ข้าพเจ้าถ้าหากว่าเราไม่ผิด เจ้าพระนครลงกา
ถูกต้อง เราท้าวทศกัณฐ์เคลื่อนกองทัพมาเป็นแม่ทัพในกองมาในวันนี้ ท่านคือพระรามใช่หรือไม่
ถูกต้องทีเดียวเป็นวาระโอกาส อันดีงามนัก ที่ข้าพเจ้ากับท่านมาพบกัน เราจะได้ตกลงวิสาสะกัน โดยที่ไม่ให้เปลืองไพร่พลทั้งสองฝ่าย
ท่านต้องการอะไร
ท่านก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเขาจะมีความประสงค์ใด คืนส่งมาเถอะองควดีสีดาท่านเป็นกษัตริย์ถ้าหากว่าท่านทำเยี่ยงนี้ประชาราษฎรใครเขาจะนับหน้าถือตาว่าท่านเป็นกษัตริย์ไม่อยู่ในศีลในธรรม
พระรามเองถ้าต้องการสีดาแล้วก็ ท่านมีพละกำลังเท่าไหร่ มีอาวุธเท่าไหร่เรื่องมาต่อกรกับเราทศกัณฐ์ดีกว่าในวันนี้
แสดงว่า ท่านไม่ยอมที่จะส่งเขาดีสีดากลับมา ข้าพเจ้า ก็ขอล้างหน้าตัวเองจะไม่ยอมให้ท่านมีเกียรติข้าพเจ้าจนได้ สงครามเลือดจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
เศร้า เศร้าใจ
ไม่ทราบ
เมียเขาทิ้งพระรามไป น้ำตาไหลลวงเพล สีดาเขาไม่เอ็นดู เขาเริ่มน้ำพริกปลาทูมากินหมูก็สเต๊ะ สีดาเขาเริ่มพระรามแล้ว
ไม่ตกใจทำไมเมียข้าพเจ้ามีเชื้ออิสลามไม่กินหมูสะเต๊ะ
เอง อันเรื่องสีดายักไม่คืนให้ ยักจากเก็บไว้ว่าเก็บไว้โดแดง
ว่าไง ว่า ว่า มาพูดจาเสียงอาเอก ถ้าแม่ไม่ส่งสีดายอดมิน
ไม่ต้องเด็ดขาด
จะใช้ให้ลิงไม่เข้าไปแตะ
ก็ว่าไปเลยไอ้เจ้ามันโอด มาอวดดีที่สุดหน้ามาทำยืนเตะมาโลดโผนกระโจนไป ยักษ์ใหญ่ว่าจะไปให้แล้ว
หลอยพี่ค่ะ สว่างวนอนจงฟังข้า จงฟังของ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรา ได้เจรจาความทั้งสองฝ่าย ความเห็นไม่ตรงกันครับคุณผู้ชม จึงเกิดการศึกสงครามกันเกิดขึ้น ระหว่าง พระเสด็จพระรามพร้อมด้วย มหาราชท้าวทศกัณฐ์ ขอกล่าวขอบคุณครับสำหรับ เจ้าภาพนะครับที่จัดหาทีมงานโขนสดพระราชทานมาประดับในวันสำคัญในวันนี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับ
วางตัวพระเจ้าค่ะ เจ้าน้าลงด้วยเจ้าค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งนะครับ
ครับจบ รอบทำการแสดงนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ